สมบัติโอภาสวงศ์อาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยและจิตอาสาช่วยภัยพิบัติชาติพญาอินทรี อาชีพเต็นท์ผ้าใบเช่าหลังเกิดน้ำท่วมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผ่านมาร่วม สิบ ปี เขาได้ต่อยอดจากครั้งนั้นที่มีคนมาว่าจ้างให้ช่วยเย็บเต็นท์ผ้าใบห่อหุ้มรถกันน้ำให้ จนเกิดไอเดียประดิษฐ์ผ้าใบหุ้มรถปกป้องทรัพย์สินอันมีค่าราคาถูกต้นทุนต่ำไว้ใช้ในยามวิกฤตน้ำท่วมเช่นนี้
ผมเองในในฐานะผมเองก็เรามีอาชีพทำผ้าใบอยู่ด้วยนะครับก็เลยมองดูว่า ทำอย่างไรที่จะเอาผ้าใบของเราเนี่ยเอามาพัฒนาให้เป็นการช่วยเหลือช่วยเหลือ บรรเทาความเดือดร้อนหรือป้องกันความเดือดร้อนตรงนี้ได้นะครับก็เลยเอาลองมาทำดูมาคิดดูเอามาห่อรถห่อรถแล้วก็ปล่อยน้ำเข้ามา ลอยได้ ซึ่งค่าใช้จ่ายมันก็ไม่แพงมากมายนะครับผมว่าได้ทดลองทำและทีมงานได้ทดลองทำกันดู นะครับและต่อไปก็จะ คิดค้นหนึ่งด้านการ กู้ภัยด้วยรถที่จมน้ำแล้วเนี่ยที่จะทำยังไงที่จะ สามารถจะ ทำให้ลอยขึ้นมาแล้วก็เคลื่อนย้ายไป ไม่ให้เสียหาย มากจนเกินไป
การทดลองครั้งนี้จะใช้รถยนต์แบบ เอส ยู วี ทดลองในสระน้ำจำลองบริเวณลานวัดโพถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง เริ่มการทดลองด้วยการปูผ้าใบคูนิลอนชนิดกันน้ำแผ่นเดียวไม่มีรอยต่อ พร้อมสายรัดชนิดปลอกล็อก ผ้าใบทั้งสองฝั่งดึงให้ตรึง ส่วนด้านหน้ารถและท้ายรถ ใช้วิธีพับเก็บมุมทับเข้าด้านใน ก่อนดึงให้ตรึงล็อกด้วยปลอกล็อกเช็ครอบคันอีกครั้งก่อนคลุมด้วยผ้าใบกันฝนตกน้ำเข้าด้านบนอีกหนึ่งผืน แล้วค่อยเริ่มปล่อยน้ำเข้าในสระเพื่อทดลองการลอยน้ำของวัสดุที่ใช้หุ้มรถ และเมื่อระดับน้ำขึ้นสูงที่ หกสิบ เซนติเมตร รถที่หุ้มด้วยผ้าใบคูนิรอนเริ่มลอยขึ้นเองและหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศากับน้ำหนักของตัวรถ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมที่ระดับน้ำสูง เจ็ดสิบ เซนติเมตร และยังลอยในน้ำได้ดีไม่จม หลังเปิดน้ำออกจากสระน้ำจำลองตรวจดูสภาพรถภายในและภายนอกแห้งสนิทไม่มีน้ำขัง
คือขณะนี้ที่เราทดลองดูนะครับรถเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กิโล ฟอร์จูเนอร์ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลเนี่ยซึ่งตอนนี้เป็นรถเปล่านะครับน้ำหนักก็ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลเต็มๆอยู่แล้วนะครับยังลอยสบายเลยนะครับผมคิดว่าถ้าจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปโดยที่เอาของเอาข้าวของส่วนตัวเนี่ย เอาใส่ไปในรถได้เนี่ยผมว่าอีกหนึ่งตันเนี่ยอีกหนึ่งตันซึ่งเพิ่มน้ำหนักให้เป็น สองพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลถึง สามพัน กิโลเนี่ยผมว่าลอยได้ ชุดหนึ่งเนี่ยที่คำนวณคร่าวๆมาเนี่ยต้นทุนก็ไม่เกิน ห้าพัน บาท
ต่อมาการทดลองได้มีการนำรถซุปเปอร์คาร์หรูเข้ามาทดลองในสระน้ำจำลอง เริ่มกระบวนการตามขั้นตอนข้างต้น หลังจบกระบวนการทดลองสภาพภายในรถและภายนอกแห้งสนิทไม่เปียกสภาพรถโดยรวมปกติ ขณะที่พันตำรวจโทบุญเรืองแสงดาว อุปนายกสมาคมอาสาสมัครดับเพลิง และป้องกันบรรเทาสาธารณภัย กรุงเทพมหานคร ได้ร่วมสังเกตการณ์การทดลองในครั้งนี้ ต่างมีความเห็นถึงวัสดุที่นำมาใช้ในการป้องกันรถจมน้ำว่า มีราคาถูก ใช้วัสดุที่มีคุณภาพ ชาวบ้านหาซื้อนำไปเก็บรักษาทรัพย์สินที่มีมูลค่าให้ปลอดภัยได้
ผ้าใบนี้ถ้าเป็นอย่างดีเนี่ยมันทนต้านแรงดันน้ำได้เมื่อมีแรงกดรถยนต์นะครับ กดลงไป แรงต้านถ้าผ้าใบไม่ดีเนี่ยอาจจะทะลุหรือน้ำซึมเข้าแต่ที่เราทดลองนี้ครับมาทดลองลองผิดลองถูกมาหลายครั้งจนกระทั่งวันนี้ ถือว่าประสบผลสำเร็จเรียบร้อย สามารถยกให้ลอยขึ้นได้ถ้ารู้ว่า กรมอุตุแจ้งเตือนนะครับน้ำมันจะมามันจะท่วม ถ้าเคยท่วมทุกปีน่ะ ถ้าเรามีผ้าใบกลับจากธุระ เราก็ขับรถมาจอด จอดเสร็จ กันกันไว้ก่อนกันไว้เดียวแก้เอาผ้าใบในหุ้มแบบที่ที่ทำนะครับง่ายๆไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อน
อุปกรณ์ผ้าใบคูไนลอนหุ้มรถลอยน้ำที่มีการทดลองในครั้งนี้มีด้วยกันสองขนาด ไซส์เล็กขนาดกว้าง สี่จุดห้า เมตร ยาว ห้าจุดห้า เมตร ลอยน้ำได้ดีที่น้ำหนัก หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัม ไซส์ใหญ่ขนาดกว้าง หกจุดห้า เมตร ยาว เจ็ดจุดห้า เมตร ลอยน้ำได้ดีที่น้ำหนัก สองพัน กิโลกรัม นาวินวงศ์สุริยา ไทย พี บี เอส รายงาน